จังหวัดลพบุรีได้ร่วมกับคณะศิษย์หลวงพ่อถม ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี มีการแห่ผ้าพระบฏห่มพระปรางค์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดลพบุรี ในงานทำบุญเมืองลพบุรีครั้งที่ 24 ค่ะ คณะศิษย์หลวงพ่อถมวัดเชิงท่าชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคประชาชนจังหวัดลพบุรี ได้จัดพิธีทำบุญเมืองขึ้น โดยได้มีการวาดภาพพระบฏและแห่ผ้าพระบฏพร้อมทั้งอัญเชิญพระพุทธเจ้าเลียบเมือง จากพระนารายณ์ราชนิเวศไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเพื่อทำพิธีทำบุญเมือง โดยมีนายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธี กิจกรรมภายในงานก็มีการแสดงของนักเรียนการแสดงธรรมกลางเมืองในเรื่องของเมตตาธรรมลดความรุนแรงด้วยพรหมวิหาร 4 โดยพระครูจารุธรรมพิมลเจ้าอาวาสวัดป่าโนนกุดหล่มจังหวัดศรีสะเกษและพิธีถวายผ้าพระบฏห่มพระปางพระศรีรัตนมหาธาตุและเวียนเทียนเป็นพุทธบูชา นับเป็นการเริ่มต้นในงานทำบุญเมืองจังหวัดลพบุรี ก่อนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ส่วนที่จังหวัดชัยนาทนายณัฐีมนตรีวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทค่ะ ได้นำหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดชัยนาทจัดกิจกรรม เอามื้อสามัคคีที่เขาขยายร่วมกับชมรมคนรักเขาขยาย ที่บริเวณเขาขยายตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทกิจกรรมก็เป็นการเข้ามาดูแลบำรุงพื้นที่เขาขยายในแปลงพันไม้ต่างๆ เพื่อพัฒนาให้กลายเป็นเขาสวรรค์ด้วยการนำเอาปูนอินทรีย์จากผักตบชวาไปใส่เพื่อบำรุงดิน การทำการรดน้ำห่มฟางสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ต้นไม้เป็นการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชโดยได้มีการสอดแทรกกิจกรรมเพื่อบูรณาการภารกิจของส่วนราชการ จากนั้นก็มีการร่วมกันรับประทานอาหาร จากการนำอาหารและกับข้าวชนิดต่างๆ มาร่วมแบ่งปันและพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดที่สนุกสนานและมีประโยชน์ อันเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างส่วนราชการและภาคเอกชน ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นต่อไป และสุดท้ายค่ะที่บริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีวัดป่าเลไลวรวิหาร นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมในงานดนตรีสีสันพันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีครั้งที่ 1 และร้องเพลงรำวงสุพรรณบุรีร่วมกับคณะนางรำเพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์และเป็นการเฉลิมฉลองที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับการคัดเลือกเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกประจำปี 2566 อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีและสร้างรายได้แก่ชุมชนท้องถิ่นซึ่งกิจกรรมดนตรีสีสันพันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีครั้งที่ 1 ก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆกิจกรรมที่จะเป็นการพัฒนาต่อยอดการเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกค่ะ